สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนจะพามาทำเมนูปลาดอร์รี่นึ่งมะนาวค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่ทั้งง่ายนะคะ อร่อยไม่อ้วนด้วยนะคะ แถมวันนี้ค่ะแนนจะใช้เป็นสูตรไมโครเวฟนะคะ ซึ่งใครไม่มีอุปกรณ์เครื่องครัวก็สามารถทำเมนูนี้ได้ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูปลาดอร์รี่นึ่งมะนาวสูตรไมโครเวฟนะคะ ก็จะมีปลาดอร์รี่ รากผักชี กระเทียม พริกขี้หนู น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลทราย และผักสำหรับตกแต่งนะคะ ก็จะมีกะหล่ำปีและมะนาวเป็นลูกนะคะ ส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูปลาดอร์รี่นึ่งมะนาวสูตรไมโครเวฟกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากการเตรียมส่วนผสมกันก่อนค่ะ เริ่มแรกนะคะ เป็นส่วนผสมของน้ำยำค่ะ เราจะสับกระเทียมนะคะ ให้ละเอียด ค่ะ พอละเอียดดีแล้วนะคะ ก็ใส่ถ้วยค่ะ ใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ กระเทียมเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็รากผักชีค่ะ ซอยให้ละเอียดเช่นกันนะคะ ก็ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ สำหรับรากผักชี รากผักชีเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็เป็นพริกขี้หนูค่ะ สำหรับความเผ็ดเนี่ยก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ก็สับเลยค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของผักรองจานเราจะใช้เป็นกะหล่ำปีนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะฝานมะนาวค่ะ ไว้สำหรับตกแต่งนะคะ ฝานให้เป็นแผ่นๆนะคะ หั่นทางด้านบนออกไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมส่วนผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำของเมนูปลาดอร์รี่นึ่งมะนาวนะคะ เริ่มจากใส่น้ำปลาค่ะ น้ำมะนาวนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ พอน้ำตาลเริ่มละลายนะคะ เราก็ใส่พริกขี้หนูซอยค่ะ กระเทียมนะคะ และรากผักชีค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โอเค พอเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของปลาดอร์รี่กันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็เอาปลาดอร์รี่นะคะ ใส่จานที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ แล้วก็เอาไปเวฟนะคะ ที่อุณหภูมิประมาณ 450-500 วัตต์นะคะ ประมาณ 4-5 นาที ใช้ไฟประมาณกลางๆพอค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรา อบตัวปลาดอร์รี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอามาวางบนจานนี้นะคะ ใช้ ทัพพีตะหลิวอะไรก็ได้ค่ะ สองอัน ค่อยๆประคองเขาขึ้นมา วางไปตรงกลางค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็ราดด้วยน้ำยำนะคะ ที่เราทำเอาไว้ค่ะ ราดลงไปให้ทั่วตัวปลานะคะ ค่ะ พอทั่วดีแล้วนะคะ ก็วางโปะด้วย มะนาวฝานนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปอบในไมโครเวฟนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่อุณหภูมิประมาณ 450-500 วัตต์นะคะ ไฟกลางๆค่ะ ประมาณ 2-3 นาทีค่ะ ให้น้ำยำเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อปลาค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกครั้งค่ะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูปลาดอร์รี่นึ่งมะนาวนะคะ สูตรไมโครเวฟซึ่งทำง่ายมากๆเลย เพียงแค่มีไมโครเวฟนะคะ อร่อยง่ายๆโดยที่แคลอรี่ต่ำมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามชมอย่างละเอียดค่ะ ได้ทาง foodtravel.tv สำหรับวันนี้นั่นไปก่อน สวัสดีค่ะ